อ้าวเกิดอะไรขึ้น ฮะ
ตอนนี้โทรศัพท์ผม
อ๋อคนละที่เหรอ
ใช้ งานไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคลื่นพูดได้เลยว่าผมหลง
โทษนะครับเมื่อกี้มีรถแบบคล้ายๆผมมาผ่านไปทางนี้ไหมครับไม่มีผ่านมาเลย อ๋อขอบคุณมากครับลุงครับ
เรียบร้อยผมหลง ผมตัดสินใจมาผิดทางจริงๆด้วย
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็มาถึงตัวน้ำตกสาธิตกันแล้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนี่ครับเป็นน้ำตกเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากนะนู้นตรงที่น้องยืนอยู่นู้นอุ๊ยน้อง <laughs> แล้วก็ตรงริมสุดนู้น3 จุดนะครับเป็นฝายชะลอน้ำตรงนี้
กราบสวัสดีเพื่อนๆช่องโกราวนะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวน้ำตก แห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับน้อยคนนักที่จะรู้นะครับเพราะส่วนใหญ่จะรู้จักแค่น้ำตกเก้าโจนนะครับซึ่งน้ำตกแห่งนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณอำเภอสวนผึ้งนะครับแต่จะอยู่ส่วนไหนของสวนผึ้งนั้นผมขออุบไว้ก่อนนะครับ เพราะจริงๆแล้วผมไม่รู้เส้นทางไป <laughs> เดี๋ยวจะมีคนนำไปทีนึงนะครับก็คืออาศัยไปกับเขา <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยนะครับวันนี้ผมก็ออกเดินทางประมาณช่วงตอนนี้นะครับประมาณเกือบ6 โมงเช้าและอากาศกำลังดีเลยครับของวันนี้นะครับ อากาศเย็นสบาย ขับรถชิวๆนะครับตอนเช้า ใช้เวลาให้คุ้มครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับผมโอเค ไป
ครับนี่คือกลุ่มที่เรารอนะครับก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ โอ้มากันหลายคันอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับผมคลิปนี้ก็คงแบบชิลๆสบายๆนะครับไม่ได้ โหดร้ายอะไรกันมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอสบายมาก ต้องลำบากกับทุกคลิปเลย เพื่อนๆครับระหว่างที่ผมเดินทางอยู่นี้นะครับผมก็เห็นสภาพด้านหน้าครับผม เทือกเขาตะนาวศรีแต่มุมเหมือนภูเขา ฟูจิมากเห็นไหมครับเพื่อนๆมี กลุ่มเมฆขาวๆอยู่ด้านบน โอ้สวยมากแวบแรกที่เห็นนี่ผมคิดว่าฟูจิเลยนะ ไม่รู้ว่ามุมนี้ตึกบังเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าแต่เมื่อกี้นี่คือสวยมาก อ้าวเกิดอะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมผิดทางเหรอ
ไอ้นี่ที่มันเข้าไป UN
ฮะ
อันนี้คือที่มันเข้าไปที่พักกะเหรี่ยง UN
อ๋อคนละที่กันเหรอ
มันเละไง
โอ้
เพราะมันเข้าไปนิดเดียวมันก็กลายเป็น ทางแดงแล้วอะ
อ๋อ ก็คือคนละทางกันนะครับ พี่ซานบอกว่ามันเป็นบ้านพักกะเหรี่ยง UN ทางเข้ามันเป็นทางเข้าบ้านพักกะเหรี่ยง UN นะครับเดี๋ยวเรา ไปทางนี้ เราคือผู้ติดตามเพราะว่า เราไม่ใช่ผู้นำ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาเส้นนี้กันนะครับก็ระมัดระวัง กันนิดนึงเพราะว่า เขาจะมีเนี่ยเส้นฟ้าๆเนี่ยก็คือเส้น เหมือนเส้นให้จักรยานนะครับปั่นจักรยานเห็นไหม เพราะฉะนั้น ก็เราขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะครับใช้ถนนร่วมกัน ไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวผมจะหลงกลุ่มนะ ครับตอนนี้นะครับเส้นทางที่เรากำลังขับอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่ ผ่านเขาเรียกว่า ลัดเลาะชายเขาจริงๆครับเพื่อนๆดูทางขวามือด้านผมนะครับ คือด้านล่างเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆลักษณะเป็นเหวลงไปเลยนะครับก็ไม่ใช่เหวลึกมากนะครับ แต่คือวิวสวยมาก เดี๋ยวจะบอกว่าผมเป็นคนสวนผึ้งเป็นคนจอเป็นคนราชบุรีแท้ๆนะครับแต่ไม่เคยมาเส้นนี้เลย นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยนะ โอ้ ไม่รู้เลยนะครับว่าราชบุรียังมีถนนเส้นที่สวยงามอย่างนี้อยู่เคยจะได้ยินชื่อนะครับแต่ว่าไม่เคยมา โอ้ เป็นไงครับผมสวย เป็นถนนที่อยู่กลางภูเขาจริงๆก็คือล้อมรอบด้วยภูเขาทั้งสองด้านนะครับ นี่ตรงนี้ไม่เห็นป่าบังหมดแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่ซันอยู่ตรงไหนวะพี่
ขับตรงมาเรื่อยๆเลย
เอาตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ทางที่เรามากับพี่โจ๊กคราวที่แล้วแหละ
อ่าฮะอ่าฮะแล้วตอนนี้คือไงจอดรอกันอยู่เหรอ
เฮ้ยขับ อันนี้ผ่านด่าน มาแล้วแล้วก็ผ่าน มาตรงที่เราจอดถ่ายรูปแล้วอ่ะไอ้ขับเร็วๆหน่อยก็ได้
โอเคโอเคผมคิดว่าผมหลงแล้วขับมาตั้งนานไม่เจอใครเลย
มัน ก็ขับกันเร็วเหมือนกันนะ
เหรอแล้วพี่ขับอยู่ปะเนี่ยเหมือนเสียงเหมือนพี่จอดเลย
เฮ้ยขับอยู่
โอ้เสียงอ๋อเสียงดีอ่ะ
เปลี่ยนเกียร์ด้วยฮะ
อ๋อ <laughs> โอเคครับผมคิดว่าผมหลงแล้วเนี่ยพี่
เร็วดิ
โอเคกำลังเพื่อนๆครับตอนนี้คือผมเนี่ยได้โทรหาพี่ซันแล้วนะครับก็ได้ตามหลังมาแล้วบังเอิญว่ามันมีอยู่แยกหนึ่งเนี่ย
ไปอยู่
ผมคาด กับกลุ่ม ปรากฏว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาไปซ้ายหรือขวานะครับ แต่ตอนนี้ผมเลือกมาทางขวาแล้วคือว่าตอนนี้โทรศัพท์ผม ใช้ งานไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคลื่น คือตอนเนี้ย ผมพูดได้เลยว่าผมหลงอยู่ในที่นี้ก็คือผมอาศัย การเดาอะคือ ไม่มีสัญลักษณ์อะไรให้ผมรู้เลยว่า <laughs> ผมไปถูกทางอะ กู คุณลุงโทษนะครับเมื่อกี้มีรถแบบคล้ายๆผมมาผ่านไปทางนี้ไหม
ไม่มีขึ้นไปแต่ขึ้นไป
มีแต่ขึ้นไปใช่ไหมไม่มีผ่านมาเลย
ไม่มีลง
อ๋อนี่ลุงมานั่งตรงนี้นานยัง
ก็ นั้นแหละก็ไม่รู้ก็เห็นขึ้นไปอยู่ทีมนึงอ่ะ
มีแต่ขึ้นไปใช่ไหมครับไอ้คล้ายๆอย่างผมเนี่ยนะ
มีอยู่หลายคันแหละแล้วก็มันมี
ตาย
ร่วมกับใครวิบากก็ร่วมอยู่ด้วยนะ
อ๋อโอเคโอเคครับผมขอบคุณมากลุง
มีใครวิบากอยู่คันนึงก็ไปนี่แหละ
ครับ
ไปเนี่ย
คนละกลุ่มกันครับโอเคครับขอบคุณมากครับลุงครับ
นี่แหละไปนี่แหละ
ครับครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เรียบร้อยเรียบร้อยผมหลง ผมตัดสินใจมาผิดทางจริงๆด้วยโอ้แล้วผมเข้ามาไกลมากด้วยเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ตัดสินใจ ถามลุงนะโอ้ ตาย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  นี่ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมหลงหนักขนาดเนี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าชุดข้างหน้าเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าผมหายไปถ้ามีรู้ก็น่าจะมีพี่ซันคนเดียวครับ โอ้ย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  นะครับแล้วผมก็มาถึงแล้วน้ำตกสายทิพย์นะครับสาธิต แต่ไม่มีใครเลย คิดว่าน่าจะอยู่ข้างในกันแล้วมั้งครับตอนนี้เดี๋ยวผมตามเข้าไปก่อน โอ้ย
ที่แย่งมามากเลยครับ โอ้ตอนนี้โล่งใจรู้สึกโล่งใจมากเลยนะ ถ้ามันมีแยกตรงไหนนี่ผมก็หลงเลยนะ ครับเรามาดูกันว่าผมจะเจอน้ำตกไหมวันนี้ ไปต่อครับผมเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากหลงแล้วกลับบ้านครับ
อ๋อรอดแล้วครับเพื่อนๆรอดแล้ว และในที่สุดผมก็ตามมาจนเจอนะครับ โอ้
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกสาธิต ไม่ต้องต่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะทำการเดินลงไปสำรวจน้ำตกกันข้างล่างนะครับเมื่อกี้ผมไปจอดตรงนู้นผมเจอสมบัติด้วยแต่เพื่อนๆไม่ต้องเห็นหรอก แมลงวันกำลังตอมกันเลย <laughs> นู่นๆไกลๆนะครับเห็นน้ำตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะครับตรงนู้น ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมของไปปิกนิกใช่ไหมวันนี้เราเข้ามาปิกนิกกันไกลหน่อย เมื่อกี้มีกิ้งไปคันหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ไปดูช่องอื่นกันนะครับ <laughs> เอาตรงๆนะเมื่อกี้แม่งทางผิดด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราไปสำรวจน้ำตกกัน
นะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินลงไปที่น้ำตกนะครับซึ่งบริเวณน้ำตกเนี่ยก็ไม่ได้ไกลจากที่เราจอดรถไว้เท่าไหร่นะครับ วันนี้เรามากันหลายช่องมากเดี๋ยวเอาไว้ผม จะแนะนำแต่ละช่องนะครับอย่าใช้คำว่าแนะนำนะครับ ต้องถามว่าเขามีช่องอะไรบ้างดีกว่า วันนี้เราก็พาพี่โจ๊กเรามาออกกำลังกายด้วยนะครับเป็นชุดวอร์มพร้อมรองเท้าจ็อกกิ้งนะครับเดี๋ยวพี่โจ๊กจะโชว์วิ่งในน้ำตกให้ดูนะครับวันนี้หนึ่งรอบ ทำตัวให้มันดูแข็งแรงดิพี่
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็มาถึงตัวน้ำตกสาธิตกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ เสี่ยครับวันนี้จะมาหายิงอะไรหรือเปล่าครับ หายิงแมวดำด้วยนะครับ เสี่ยไม่ได้เอาเต็นท์มานะวันนี้ บรรยากาศร่มรื่นนี่ครับเป็นน้ำตกเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากนะ ตอนแรกก็กลัวกันว่ามาจะไม่มีน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำอยู่สภาพน้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยแสดงว่า ฝนเพิ่งตกไปนะ ใช่ไหมพี่ เพิ่งเปิดเหรออ๋อข้างบนเป็นแท้งน้ำอยู่ <laughs> เอาไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ก็มีสร้างเป็นฝายชะลอน้ำด้วยเท่าที่ผมดูมี2จุดไอ้3จุดมีตรงนี้นะครับแล้วก็นู้นตรงที่น้องยืนอยู่นู้นอุ๊ยน้อง <laughs> แล้วก็ตรงริมสุดนู้น3จุดนะครับเป็นฝายชะลอน้ำตรงนี้ บรรยากาศดีครับเย็นดี ร่มรื่น ก็เดี๋ยวเราก็คง หาทำอะไรกินกันแถวนี้ไปก่อน นะครับก็พอดีเตรียมเสบียงมาด้วยแล้วก็ น้องๆเพื่อนร่วมทริปกำลังจุดไฟกันอยู่นะครับก็ ครับ กำลังจุดไฟอยู่ด้านนู้น ครับเดี๋ยว ทำอะไรกินก่อนโอเคครับ ว่างต่อ บรรยากาศเป็นกันเอง ก็คือผมคิดว่าคนแถวนี้เขาน่าจะมาเที่ยวกันบ่อยแล้วแหละแถวนี้เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากตัวหมู่บ้านหลักๆเท่าไหร่เลย นะครับแต่ คือก็ไม่ได้ดังมากจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะครับ ก็ไม่ได้ดังขนาดนั้น ส่วนใหญ่ก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ ครับผมเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน ไปหาทำ กับข้าวกินกัน โอเคครับ น้องไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นจริงด้วย <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเมนูนี้นะครับ แตกกันหรือเปล่า <laughs> เพื่อนๆครับต้องขอแก้ข่าวเมื่อเช้านิดนึงตรงที่ว่าผมบอกว่าจะมาดูน้ำตกที่ราชบุรีซึ่งจริงๆแม่งไม่ใช่ <laughs> ไอคนนำมามั่ว คือน้ำตกนี้อยู่ที่กาญจนบุรีครับ อยู่อำเภอ บ้านเก่าอำเภอหรือตำบลวะ บ้านเก่าของกาญจนบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ด่านขามเตี้ย เป็นเขตรอยต่อระหว่าง
บุรีรัมย์กับ
อำเภอสวนผึ้งนะครับ
เขตลำลูกกา
โอเคครับ นะครับหลังจากที่เรากลับมาเราก็ต้องเก็บขยะกลับมาด้วย
น็อปพี่มาถ่ายคอนเทนต์นี่
ไปขายที่บ้านอะไรครับผม
แมงมุมแม่ลูกอ่อน
อ่ะแมงมุมแม่ลูกอ่อน ตรงไหนวะในลูกมันนะ
ลูกไงลูกมันอ่อนอยู่นะครับอันนี้ก็ให้เห็นว่าที่นี่มันยังเป็นธรรมชาติแล้วก็ถ้าสังเกตคือไม่ได้มีขยะ เราเก็บเรากลับทั้งหมดทุกอย่าง
นะครับ เราจะเก็บขยะเรากลับไปด้วยนะครับเราจะไม่ทิ้งไว้กับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ให้ข้อมูลผิดไปตอนต้นคลิปนะครับ
ธรรมชาติ
<laughs> ที่นี่มันไม่ใช่ราชบุรีมันคือกาญจนบุรี
มีเสียงไม้ลั่น
นะครับ เอาไปกลับบ้านกันครับผม
ต่อนะ
ออกมาจากน้ำตกก็เอาขยะมาทิ้งข้างนอกนะครับ ทุกที่ทุกทางนะครับธรรมชาติจะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้น โอ้ย เดี๋ยวคงเดินทางไปวัดกันต่อนะครับ น่าจะเป็นสถานที่สุดท้ายก่อนจะแยกย้ายกัน เดินทางกลับบ้านนะครับ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโก้ปิดทองขึ้นไปด้านบนนู้นนะครับ ตรงนู้นแต่ผมก็ไม่เคยขึ้นไปหรอก ทางนี้ไม่เคยมาด้วยนี่ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวให้เขานำไปก่อน ดีกว่า อาศัยเป็นผู้ตาม ลมแรงมากเลยนะครับเนี่ย อ๋อเราน่าจะไปที่อันนี้นะครับพระธาตุเจดีย์สยาม1 กิโล อันนี้เหมือนอ่างเก็บน้ำเลยโอ้กว้างอยู่นะ โอ้นู่นครับเนี่ย เห็นเจดีย์นะครับเพื่อนๆด้านหน้า ข้างบน แสดงว่าใกล้ถึงแล้ว ไม่ไกลไม่ไกลนิดเดียวครับนิดเดียว
นี่ครับเรามาถึงแล้วครับผมเจดีย์สีทอง
ลึกเข้าไปอีกแต่ก็จะคนส่วนนี้ก็จะเป็นกะเหรี่ยงซะมากกว่า
เป็นเชื้อสาย
ก็เป็นกะเหรี่ยงเลย
กะเหรี่ยงเลยใช่ไหม
เชื้อสายก็อยู่ฝั่งเราแล้วถ้าเป็นกะเหรี่ยงจริงๆ
เมื่อกี้ทางด้านนู้นนะครับ พี่สั่งบอกว่าจะเป็นช่อง เชื่อมต่อระหว่างไทยกับพม่าตรงนู้นตรงเขาที่ว่า ไม่ค่อยมีต้นไม้ตรงนี้ แล้วตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นหลังคา บริเวณตรงนี้ครับ นะครับก็ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านของ ชาวกะเหรี่ยงนะครับ
งูด้วยครับ
นะครับด้านในครับผม มหัศจรรย์
โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยครูด้วย
ตรงนี้ก็มีการ
เห็นไหมครับ
อันนี้คือน้องงูที่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับอยู่ตรงเศียรพระเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นที่ฮือฮามากครับตอนนี้ มาแน่ๆครับ7มาแน่ๆงวดนี้
ทำไม7อ่ะ
กี่เสียนเจ็ดเสียน
อ๋อคือมีพญานาค1 2 3 4 5 6 7งูเป็น8สิ
7มาแน่ๆครับผม
ใช่ไหม งูต้องเป็น8 นะครับ
เอาผมขอหลบข้างๆแล้วกันนะ
จังหวะนี้งูจะม้วนน้ำพุ่งออกมานะครับระวังนะอันนี้เรื่องจริงนะทำเป็นขำไม่ได้
ผมรอดครับผม
โอ้
ได้เรื่องอยู่นะครับ นี่
ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตรงนี้ นะครับ
ก็โดนแดกไงครับ
คือมันเป็นหินแต่ผิวเหมือนมองไกลๆนี่เหมือนไม้มากเลย
งูอย่าพึ่งดิ
เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นงูใจเย็น
มันเหมือนต้นไม้อะครับ
ห่างงูครับ
แต่มันคือหินนะ เนี่ยดูดิเหมือนต้นไม้มาก
เป็นเหมือนพระธาตุ
คือผิวมันเหมือนเปลือกไม้อะครับตรงนี้ผมไม่รู้มันคือ หินอะไร
จะไปมามันน่าจะเป็นหินแล้วเขาก็สร้างพื้นที่มาใช่ไหมน็อป
สวย สวยสวยสวยแต่เหมือนเปลือกไม้เลยอะ
ฮะ
เหมือนไหมเหมือนผิวอะเหมือนผิวของต้นไม้อะต้นใหญ่อะแต่มันไม่น่าใช่ต้นไม้หรอกน่าเป็นหิน
เป็นหินเป็นหิน
ครับ
เขาก็ทำเป็นแบบพระธาตุอินแขวนใช่ไหม
เขาสร้างมา
อินแฟนใช่
อินแขวนนะครับนี่
พระธาตุอินแขวนอันนี้เป็นจำลองใช่ไหม
อันนี้จะมี จำลอง
จำลองพระธาตุอินแขวนเอ้ยจำลอง
ตอนนี้ก็ทำเป็นเหมือนเจดีย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออำลาจากที่นี่ไปหาอะไรทานข้างล่างกันก่อนนะครับผม ไว้มีโอกาสหน้าเราจะมาเยือนใหม่
ก็
ก็เดี๋ยวสำหรับทริปนี้นะครับผมจะขอแยกตัว กับกลุ่มก่อนเพราะว่ามีธุระต้องกลับไปทำต่อนะครับเดี๋ยวก็ ทางกลุ่มเขาจะไปเที่ยวกันอีกที่หนึ่งแต่ผมต้องขอตัวกลับก่อนยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่อง ต่างๆในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ คือวันนี้นะมีช่องหลายช่องมากนะครับที่มาร่วมทริปกันนะครับ สร้างสีสันความสนุกมากมายนะครับภายในวันนี้ นะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกช่องเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ครับยังไงผมก็ขอตัว จบคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า โอเคครับผมบ๊ายบาย